สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่อง เกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปผสม เกสรอินทผลัมกันนะครับ เป็นต้นที่ ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ พันธุ์บาฮี เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะผสม ได้ไหมนะครับ จันแตกหรือยังพร้อมผสมหรือยังนะครับ แต่ว่าวันนี้การผสมเกสรเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เกสรของ พันธุ์ KL ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยนะครับ มาผสม นะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็นความแตกต่างและเปรียบเทียบกันระหว่าง ตัวผู้ที่เพาะจากเมล็ดบาฮีกับตัวผู้ที่เพาะจากเมล็ดของพันธุ์ KL นะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่วันนี้เราจะผสมด้วยพันธุ์ KL ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมว่าจันพอผสมหรือยัง ตอนนี้ที่เห็นก็คือ เปลือกหุ้มจันแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ จันนี้นะครับ ก็ผมก็จะทำการผสมเกสรเลยครับสำหรับจันนี้นะครับ ข้อมูลสำหรับอินทผลัมต้นนี้นะครับ เป็นอินทผลัม พันธุ์บาฮีนะครับ ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ อายุก็อยู่ ที่ย่างเข้าปีที่ 4 นะครับสำหรับ อินทผลัมต้นนี้นะครับ แล้วก็ ให้จัน ปีแรกนะครับ ให้จันปีแรก การผสมเกสรครั้งนี้ผมจะใช้เกสรของ KL นะครับ เป็นตัวผู้จากการเพาะเมล็ดของ KL นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรามาติดตามกันนะครับว่าการผสมเกสร ของ อินทผลัมจันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับท่านผู้ชม เราจะต้องตัดหนามก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือตัวอันตรายนะครับสำหรับ อินทผลัมนะครับ ลำดับต่อไปก็ต้อง ปอก เปลือกหุ้มจันทร์ออกท่านผู้ชม จันไม่ค่อยใหญ่นะครับ จันออกปีแรก จันไม่ค่อยใหญ่ ตรงนี้ปลายจันจะไม่ได้ตัดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า จันเล็กแล้วก็ รู้สึกว่าก้านจันจะยาวนะครับ ยังไม่ต้องตัด เอาไว้ก่อนนะครับ ให้จันโตขึ้นกว่านี้แล้วเราค่อยตัดก็ได้นะครับดูความตามความเหมาะสมครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะฟิกตายตัวต้องตัดทุกอันดูที่ความเหมาะสมนะครับ นี่ก็จะเป็นเกสรของ KL นะครับเป็นเกสรที่ได้จากการเพาะเมล็ดของพันธุ์ KL นะครับท่านผู้ชม การผสม พ่นละอองเนี่ยนะครับ ละอองเกสรเนี่ย ก็เราก็พ่น จนเรามั่นใจว่า ติดนะครับผสม อยู่ที่ ตัวเราเองนะครับตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ต้อง ระบุว่าต้องพ่น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ ผสมเสร็จแล้วก็จะเขียน วันที่ที่ทำการผสมนะครับเอาไว้ด้วย วันนี้วันที่ 14 นะครับ 14 กุมภาพันธ์พอดีท่านผู้ชมวันวาเลนไทน์ ผสมเกสรนะครับ เป็นว่าเสร็จนะครับสำหรับการผสมเกสร เนื้อเยื่อบาฮี จันแรกของปี 64 ครับ ก็ผสมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม จันแรกนะครับของปี เป็น จันแรกของ บาฮีแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ของปี 64 ผสมเกสรด้วยเกสรของ พันธุ์ KL ตัวผู้เนี่ยเป็นเกสรของ KL ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา คอยตามกันท่านผู้ชมว่าการผสมเกสรด้วยพันธุ์ KL เนี่ยนะครับด้วยตัวผู้ที่เป็นพันธุ์ KL เพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงพัฒนาการของผลรสชาติ มาคอยติดตามกันครับท่านผู้ชม ในคลิปต่อๆไปนะครับ นั่นก็จะเป็นการผสมเกสรของ พันธุ์บาฮีนะครับที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อท่านผู้ชม การผสมครั้งนี้ก็จะเปรียบเทียบระหว่าง เกสรที่ได้จากการเพาะเมล็ด ของ KL นะครับ แล้วก็การ ผสมเกสรของ ตัวผู้ที่ได้จากการเพาะเมล็ดของพันธุ์บาฮีในสวนเนี่ยจะมี เพาะเมล็ดไว้ 2-3 พันนะครับ3สายพันธุ์ แต่ว่าที่เห็นจั่นตัวผู้แล้วก็จะมี ของบาฮีแล้วก็เมล็ดของ KL นะครับ เพราะฉะนั้นการผสมเกสรเนี่ยเราจะมาดูกันว่าระหว่างเกสรตัวผู้ ที่ได้จาก พันธุ์บาฮีกับเกสรตัวผู้ที่ได้จาก KL เนี่ยนะครับ ผสมเกสรแล้วเนี่ยจะมีความแตกต่าง กันไหมนะครับ แล้ว ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาติดตามกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะ เอาไว้ให้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ จะปลูกอินทผลัมหรือว่า ปลูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังต้นเล็กนะครับจะได้วางแผนถูกว่าเราจะ บริหารจัดการยังไงในส่วนของแต่ละท่านเองนะครับเอาไว้เป็นข้อมูลข้อเปรียบเทียบนะครับสำหรับ เกสรตัวผู้นะครับทั้งสองชนิดนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ในส่วนของท่านเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ